โน่นป้าเรียกเขาอะไรน่ะ
ถอยมาลูกถอย ถอยมา เร็วถอยมาเร็ว ถอย
โอ้
โอ้
ต่อย จะต่อยน้องไง
โฟกันดื้อไง
ต่อยมึงเนี่ย
ถอย ถอยถอย
เรียน จะต่อยน้อง
ถอย
ต่อย
ถอยมาหา
ที่ลงน้ำ
ปล่อยเองนี่นะ ของเขาอันนี้ เลสีเหลืองของน้องของเขาอันนี้เลสีเหลือง
อันนี้โซ่ใหม่ใช่ไหมเล็ก
ยังโซ่ใหม่ต่อ
โซ่
นี่
ก็แบ่งกันกินก็ได้
โซ่ใหม่ยังไม่ได้ออกมาเลย
โซ่ชุ
แอวนาน
ดเก่าเหรอ
อืม
ดัง
ชุดใหม่อยู่บ้าน
ปัด
อ๋ออ๋อ
ชุดเส้นเล็กอะ
เอวมันปัด
อ๋อ
เส้นใหญ่
อ่าอ่าอ่า
จ๋า
ครับ เอวมัน เอาก้อนหินนี้ไปกว้างเล่นที่บ้าน
นี่ คิดดีๆ
ถอย รถ รถ
จับลง
รถ
จับลง
ถอยถอยบ้านมานี่
จับดิ เออจับลงเลย เออ เออจับลง
โอ้โห ทำให้ ยิ่งหิน
ช้างนั่ง
ตาด้วยเดี๋ยวนี้
นอนนี่นอนใช่เปล่า
ไปลุก
นี่มันนอนอย่างเงี้ย
ถอย
แล้วมันก็ขึ้น เห็น
ถอย โอ้โหทำไมต้องหนีบล่ะ ไป
จะเดินนี่
นั่นเลย
นกตัว ยัง
ไป
รถนะพ่อจ๋า
ทำไมเขาล่ะ
ไม่ชอบบ้านนี้
ไป
ลูกอ่ะ
ไปเร็ว ไปอะไร
ไอ้พี่ช้าง
ไป
นี่จะไปไหน
ไปไป
เร็วรถมาไอ้ตั้น
ตั้นเลยสิ หอมมากเลย
เหยียบเลยไป
แบบ หอมขี้ช้างมากเลย
ไป
เฮ้ยเราได้ไงตั้น
พี่
เร็ว
ต่อมือ
ไป
รถมา
ไป เร็ว ไป ปกติจูงกลับ ไม่ค่อยขี่มัน ไป ไป ไอ้ลิตัน ด้านนี้ใจกล้ามากกว่า ไปลูกไป ไป ไป
เลี้ยงอุ่มก็เริ่มสวยแล้วไง มาของช้างกับควาย โอ้โหคุณก็อุ่มสูงเลยว่ะ
ไป
โอ้ หมาก็เดิมแล้วอ่ะ
ไปจัด ลุยน้ำเลย ไปไปลูกไป ไป ไปน้ำเลย ออกบ้านแล้วจำได้แล้วเห็นน้ำ
จำที่ได้ใช่ไหม
จำที่ได้ ไป เอา เอา แม่เปิดน้ำหน่อยดิ เอา เดี๋ยวลูก กิ๊บเปิดน้ำนะ เอา เปิดยัง
ประจำแบบนี้ทุกวัน
จำได้แล้วอะ
<laughs>
เอาลูก ขอ กินน้ำไปเร็ว น้ำเร็ว น้ำมาดิ เสียงมันนะ คนเยอะนะกลัว แค่เด็กนิ้วยังมองไม่ เช้าจะรอบชอบเล่นสายอยู่ตรงเนี้ยลอยกิ้งอยู่เงี้ยไปฉีดน้ำให้
อ๋อ เล่นเป็นแมวเลย
<laughs>
<laughs> ชอบเลยที่ของเขาเลยเนี่ย
ชอบ เดี๋ยวก็ชอบสายด้วยอ่ะ ปล่อยลูก เอาน้ำเอาปล่อยอันนี้ ปล่อย เอาน้ำมา เอา เดี๋ยว สั่งให้กินก็ไม่กินนะ เอาลูก ไป ขอน้ำมาลูก
ยังไม่หวัดดีครับกันเลยวันเนี้ย
สวัสดีครับมาเร็ว สวัสดีครับมาเร็วครับเร็ว ครับก่อน ครับยังไง ขา
เออ
ขาดีครับ ขาสวยครับขาสวย ขาน่ะ ไม่เอาไม่เต้นดิเนี่ยชอบลืมอย่างเงี้ยครับดีขาดี ครับ ไหนครับสวยๆ สวยๆเร็ว ครับสวยๆ ดื้อดื้อ ครับก่อน ครับดี ไปลูก จริงครับดิ
หิวดิ กินหญ้าเยอะเลยหิวแน่เลย
ครับเร็ว
สวัสดีครับก่อนลูกเดี๋ยวจะกลับแล้วสวัสดีครับก่อนเร็วเออ
สวย ครับดีๆสวยๆครับเร็ว
ครับเร็ว เออ
จิ้มเลยขี้เกียจ
ไปแล้วลูกเดี๋ยวมาใหม่
ครับ เฮ้ย